กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวรายเกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะวันนี้เราอยู่กับ รีวิวตัวละคร EVO อาชานะครับเนาะจริงๆแล้วคลิปผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะหลายรีวิวไป2รอบแล้วไหมยังไงก็ ฝากไปติดตามอันเก่าก็ได้นะครับนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดอะไรกันมากเนาะก็จะพูดเป็นแนวทางด้านของวิธีการจัดจี้วิธีการเล่นเนาะมาพามาเป็นเหมือนกับว่าคลิป gameplay นะครับเผื่อใครก็ทำอีเวนต์แล้วอยากกำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือกเป็นทางด้าน EVO หนูเอื้อยหรือ EVO อาชาดีนะครับนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ buff นะครับเนาะ buff ของทางด้านตัว อาชาจะเป็นทางด้านของแปนแล้วก็มีเด้ง50นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูก่อน เป็นก่อสร้าง3หลังแล้วก็เด้งนะครับเนาะไม่ติดบวกทีละ10แล้วก็เป็นเมื่อตกเมืองของเรานะครับคูณ2แล้วก็กลับเมืองนั่นเองนะครับเนาะ อันนั้นคือ buff ของทางด้านของ EVO อาชาตินะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถก่อนนะครับเนาะความสามารถก็คือเมื่อ ตกพื้นที่ก่อสร้างใดๆก็ตาม80โยนกงจักรฝ่ายตรงข้ามนะครับเนาะเมื่อเราโยนไปนะครับเนาะมันจะทำการขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด 30% จาก ที่มีนะครับเนาะและก็การโยนกงจักรจะใช้โล่กันได้เท่านั้นนะครับนะแล้วก็เมื่อเราโยนไปเสร็จนะครับเนาะเราก็จะสามารถเลือกย้ายไปหาฝั่งตรงข้ามคนนั้นได้นะครับเนาะและเมื่อเราย้ายไปนะครับเนาะมันจะบังคับตัดไฟพื้นที่นั้นทันทีก็คือย้ายไปเราจะไม่เสียเงินเลยนะครับนะประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็จะเป็นทางด้านเมื่อเราตก พื้นที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามนะครับเนาะก็คือมันจะ combo ความสามารถแรกก็คือโยนกงจักรเสร็จขโมยเงิน แล้วก็ย้ายไปหาแล้วตัดไฟหลังจากนั้นก็จะ combo กับ ความสามารถก็คือใน turn ของเราถ้าเราไปตกเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับเอ้ยใน turn ของเราถ้าเราไปตกพื้นที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามนะครับเนาะโอกาส 85 เลือกย้าย landmark ที่เราต้องการหรือแล้วก็ส่งไปพร้อมกันนั่นเองนะครับเนาะก็คือมัน จะให้พอเราตกปั๊บเนี่ย skill มันก็จะขึ้นเลยว่าเลือกย้ายว่าจะสามารถเลือกไป landmark ไหนพอเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันจะทำการ ส่งฝ่ายตรงข้ามไปก่อนนะครับเนาะส่งไปตรงข้ามไปทาง landmark นั้นหลังจากนั้นเราก็จะโยนเราก็จะวิ่งตามเขาไปนะครับเนาะ โดยที่เมื่อเราไปตกพร้อมกับฝ่ายตรงข้ามแล้วไอ้ skill ดิดๆหรือ skill แปนไกด์อะไรจะไม่แสดงผลนะครับนะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อตกพื้นที่ของเรานะครับชาร์จโล่ 75% สูงสุด2ขั้นเนาะแล้วก็อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark เรา70ครั้งฟองนะครับนะ ก็สำหรับคนที่มี buff นะครับเนาะก็ให้ถอดแปนออกนะครับนะ ถอดแป้นออกไปนะครับเนาะแล้วไปใส่เป็นมือหมัดสวิชก็ได้นะครับนะอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยเนาะว่าท่านเพึงประสงค์จะใช้อันไหนนะครับนะ แต่อันนี้เราไม่มีแป้นนะครับนะเราก็ รีวิวแบบเวอร์ชันไม่มี buff แล้วกันเนาะ ใส่เป็นยานไปนั่นเองนะครับเนาะก็จี้ที่ผมใช้ก็เป็นหมวกไทเท เป็นยานนะครับเนาะแล้วก็กับดัก spy ถุงมือไททันนะครับนะ โอเคด่านที่เราจะไปเล่นกันนะก็จะเป็นด่านทางด้านของ ขอดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเราลองด่าน arena ก่อนแล้วกันเนาะเซิร์ฟดู ต้องพูดก่อนว่าอาชาเนี่ยเป็นตัวละครสายล้มละลายนะครับเนาะที่ความสามารถค่อนข้างจะแปลกใหม่แล้วก็สลายโล่ได้อย่างรวดเร็วนะครับเนาะก็คือสภาพแบบเวลาคุณ ขว้างกงจักรเสร็จสลายโล่หนึ่งขั้นคุณวิ่งคุณย้ายไปหาเขาแล้วทำการใช้ความสามารถส่งด้วยการสลายโล่อีกหนึ่งขั้น turn เดียวครั้งโยนกงจักรหนึ่งครั้ง คือเท่ากับว่าคุณจะสลายโล่ได้2ครั้งเลยนะครับนะ พยายามทำให้ตัวเองมี landmark ก่อนนะครับนะทางด้านของอาชานะ จังหวะนี้โยนกงจักรไปครับเนาะ กลับมาครับนะ หลังจากนั้นไม่มีพื้นที่สร้างนะไม่เป็นไรนะ จังหวะนี้ทอย2ไปก่อนเอ้ย2 4ไปก่อนนะครับนะ แล้วก็มาตรง6นะครับนะช่องนี้นะแล้วก็สร้างครับเนาะแปลนไม่ออกครับเนาะ 2G เขาหน่อยโอเคครับเนาะไม่มีอะไรนะ อ้าวแล้วจังหวะนี้โอ้โหทอยตกเมืองเราแต่ว่าเขามีแมวก๊อปปี้นะครับเนาะเขาเลยยังไม่ตาย เดี๋ยวเราจะโชว์ศักยภาพของเราทีเดียวเลยดีกว่านะครับนะกด C ไปครับนะอุ้ยทอยวืดทอยวืด ตกเกาะล้างไปแต่ไม่เป็นไรเรายังมีออกเกาะครับเนาะมาอีกรอบนึงครับเนาะ ทำการชาร์จโล่ไหมไม่ออกนะครับเนาะเห็นไหมเมื่อกี้เราโยนกงจักรไปหาเขานะครับมันจะทำการขโมย marble 30% นะครับหลังจากนั้นเรา warp ไปครับ แล้วก็จะทำการบังคับตัดไฟนะครับเนาะเราจะไม่ต้องเสียค่าผ่านทางเราก็จะขึ้นเป็นการเต้นรำที่น่าหลงไหลครับแล้วก็เลือก landmark ครับโยนฝ่ายตรงข้ามไปก่อนครับเนาะแล้วเราค่อยตามเนาะแต่ว่าในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเขามีหมวกกำแพงเหล็กอะไรพวกนี้มันจะไม่โยนเข้าไปนะครับนะถ้าหมวกติดเนาะเราก็จะตามไปที่ landmark เราอย่างเดียวเนาะ ก็อาชาเนี่ยเป็นข้อดีของตัวมันนะครับเนาะสลายโล่ได้ไวแล้วก็เป็นตัวที่ ชาร์จโล่ไวมากเลยนะครับเนาะทางด้านของอาชานะ ก็ อาชาจะแพ้อยู่อย่างหนึ่งนะครับเนาะคือการขังฟองสบู่นั่นเองนะครับนะ ตัวที่มันมีขังฟองสบู่อาชาจะเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะเนื่องจากเวลามันโดดไปเนี่ยถ้าเกิดฟองสบู่เขาติดมันจะตัดไฟแค่ครั้งแรกเนาะแต่ตอนที่เราตกฟองสบู่ลงมาเนี่ยมันจะไม่ได้ตัดไฟให้เพราะฉะนั้นเราต้องเสียค่าบัตรทางซึ่งผมก็เลยเอาทางด้านของกับดัก spy ที่มียกเลิกค่าบัตรทางนะครับเนาะมาช่วยในการแก้ตรงจุดนี้นั่นเองนะครับนะ แล้วจังหวะนี้เขาทอย12ไปนะครับนะ พังเมืองเราด้วยวะ แต่เงินเขาไม่น่าจะพอสร้างนะ โอเคเขาทอย3ไปอีกรอบนึงนะแต่เงินเขาไม่น่าพอนะครับเนาะจำพวกพระสุทนอะไรแบบเนี้ยที่ว่าจ่ายค่าก่อสร้างคูณ10แล้ว สร้างเป็นอะไรวะพวกแลนด์มาร์คแบบนี้ไม่ควรเล่นในด่าน arena นะเพราะว่ามันจะเล่นลำบากเนาะโอเคครับเนาะเดี๋ยวเราทอย92ไปครับเนาะ โอเคออก11สวยงามครับเนาะ โยนกงจักรไปหาขโมยเงินครับเนาะจังหวะนี้โยนกงจักรขโมยเงินเราย้ายไปหาครับแล้วบังคับตัดไฟครับเนาะแล้วย้ายกลับมาแลนด์มาร์คครับเนาะ แต่เขามีหมวกกันอยู่ครับเนาะ โอเคครับเนาะแล้วก็จังหวะนี้พระสุทนทอย12ไปเนาะ โอ้ยอาชาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีหลายแลนด์มาร์กก็ได้นะครับเนาะ แค่แลนด์มาร์กเดียวก็เอาอยู่นะ เขาทอยเบิ้ลเก่งจัง โอเคครับนะเดี๋ยวเราทอย2-4ไปเนาะ ออก4ครับเนาะ โยนกงจักร ไอ้ไม่ออกเนาะ ตะกี้โยนกงจักรของเราไม่ออกนะครับนะ คือโยนกงจักรเนี่ยมันโยนทีประมาณมันโอกาสโยนประมาณ 80% ไหม โอกาสโยน 80% นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้อง อาจจะต้องพึ่งโชคนิดนึงนะเพราะบางที 80% นี้มันไม่โยนจริงๆนะครับเนาะ บทจะไม่โยนก็คือเขาไม่โยนเลยนะ ไม่เอาอะไรเลยพูดง่ายๆเนาะ ย้ายกลับเมืองไปครับเนาะ โยนกงจักรเขาเนาะ หลังจากนั้นย้ายไปหาเขาครับเนาะแล้วใช้ความสามารถส่งไปด้วยกันครับนะ แล้วก็ส่งไปด้วยกันครับเนาะเขาฝั่งตรงข้ามจะไปก่อนนะครับนะหลังจากนั้นเราค่อยตามไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้ skill ขังฟองของเราทำงานนะครับนะ skill ขังฟองของเราทำงานนะครับนะ โอเคครับเนาะตั้งดักไว้ก่อนเนาะจังหวะนี้เขา มียกเลิกขับมาทางหมดหรือยังน่าจะหมดแล้วนะ ตกลงมาครับจะกู้หรือเปล่าหรือจะล้มละลาย ยังไม่ล้มละลายนะครับเนาะเดี๋ยวเราทอย2-4ไปอีกรอบนึงครับเนาะ แล้วมาเมืองตัวเองครับเนาะ คือ ก็คือถ้าเกิดเราไปตก ที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามนะครับใน turn ของเราถ้าเราไปตกที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามเราสามารถเลือกที่จะส่ง การเต้นรำที่น่าหลงไหลได้นะครับเนาะหรือว่าจะเป็นโยนไปด้วยกันนั่นแหละเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะแนวทางของการเล่นอาชานะ มันค่อนข้างตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่อึดถึกทนนะครับเนาะมันเป็นตัวที่ชาร์จโล่ได้ค่อนข้างไวมากเลยเนาะนั่นคือข้อดีของตัวมันนะครับนะ เดี๋ยวเราไปเล่นสเก็ตอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ลองไปเล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับให้มันได้เห็นชัดๆเนาะก็ตะกี้ก็จะได้เห็นความสามารถมันหมดเลยนะครับเนาะคือโยนกงจักร อะไรเอ่ยเนาะ แล้วก็ได้เห็นขังฟองด้วยนะ บ่อย สองที่เขาก่อนนะ โอเคครับเนาะก็เขาคาซัดนะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วก็เขาไม่มีโล่นะ แต่ว่าเขามีฟองนะครับนะเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าอาชาแพ้ฟองยังไงนะครับเนาะ เอาเป็นว่าเราให้เขาได้ landmark ซะก่อนแล้วกันเนาะ จะได้เห็นว่าเขาว่าอาชาแพ้ฟองยังไงเนาะ ตอนนี้เขาพกฟองมานะครับนะ อาชาเป็นตัวที่แพ้ฟองค่อนข้างมากเลยนะครับนะแล้วก็ เป็นตัวที่ มันจะแพ้ไอ้จำพวกที่แบบจำกัดการเคลื่อนย้ายอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละนะ มันแพ้อยู่ในระดับหนึ่งเลย อาชานะครับพยายามทำให้ตัวเองมีโล่เป็นไปได้นะถ้าจะดีที่สุดนะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะตั้งหลักไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อาชาเนี่ยควรจะมีอะไรก็ตามแบบพวกจำพวกยกเว้นค่าผ่านทางอยู่ในตัวหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าบางทีถ้าเราโดนขังฟองอย่างเงี้ยแล้วเราไม่มียกเว้นค่าผ่านทางเราอาจจะโดนหนักได้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้า safe safe หน่อยก็ควรจะมีเนาะ วิธีการแก้ทางอาชานะครับเนาะก็ถ้าเกิดพยายาม ก็วิธีแก้ทางอาชาก็คือพกแบบ พวกขังฟองหรือว่าถุงมือไททันนะครับแล้วก็พยายามตอนจบ turn ให้ยืนบน landmark นะครับนะประมาณนั้นเนาะ แล้วจังหวะนี้คืออีหยัง เขามาแตกเลยนะครับเนาะ ยังไม่ตายครับยังไม่ตายเนาะ โอเคครับนะ ควางกงจักรโยนไปหาเขาเนาะ วางไว้ตรงนี้ครับเนาะ ขอให้ส่องไปอีกรอบนึงครับนะ ถอยไปอีกรอบนึงครับหนึ่งซิงเกิล เราเอาเป็นว่าเราจะจบล้มละลายนะเราขอไม่จบ victory ดีกว่านะ ไม่สนุกไม่สนุก ชาโลนะครับเนาะชาโลอีกขั้นหนึ่งครับสวยงามเนาะการเต้นรำที่น่าหลงไหลโยนเขามาเลยครับเนาะบังคับลงฟองบัดเดี๋ยวนี้ กู้หรือเปล่าน่าจะไม่กู้ครับล้มละลายไปนะครับเนาะ ก็ เพื่อให้คลิปมันไม่นานนะครับเนาะจริงๆแล้วเราไม่ได้เจอคนโหดนะถ้าเราเจอคนโหดจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะหนักน่าดูเลยนะครับเนาะก็อาชานะเป็นสรุปข้อดีนะครับเนาะเป็นตัวที่สลายโล่ได้ค่อนข้างไวด้วยความสามารถ ที่มันค่อนข้าง สลายโล่ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนาะแล้วก็เป็นตัวที่แบบ ช่างสร้างโล่ได้เร็วมากเลยนะครับนี่ข้อดีของตัวอาชานะครับเนาะคือเป็นตัวที่สร้างโล่ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่ อึดถึกทนในระดับหนึ่งเลยนะครับเนาะก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือ อาชาเนี่ย ควร จะหาจี้แต่ว่าอาชานะครับต้องพูดก่อนว่า อาชาถ้าเกิดคุณไม่จี้คุณไม่พร้อมอย่าไปแลกมานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล่นลำบากนะครับนะถ้าเกิดคุณไม่มีจี้ที่พร้อม support นะครับนะ อาชาเนี่ยจะเป็นตัวที่แพ้ตระกูลจำพวก ปืนฟองสบู่นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันขังฟองได้นะครับนะ มันจะแพ้ตรงจุดนี้นะครับนะ ส่วนอาชานะครับเนาะจี้ที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นทางด้าน Dancing Paintboard นะครับนะตระกูล Paintboard ตระกูลป้ายสีตระกูล Paintboard นี่แหละนะครับเนาะ เป็น Dancing Paintboard หรือว่า เป็น Paintboard ปกติก็ได้นะครับเนาะมันโกงนะครับเนาะมันโกงสำหรับอาชายังไงก็คือมันสามารถป้ายสีได้แล้วก็มันสามารถ ยกเลิกค่าผ่านทาง2ครั้งได้นะครับช่วยในการเวลาเราเจอแบบพวกที่เอาขังฟอลมานั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของตัวอาชานะครับเนาะก็สรุปท้ายคลิปอีกทีนึงนะ ถ้าเกิด ตัวของคุณเนี่ยยังไม่ได้มีแปนยานไม่ได้มีพวกถุงมือไททันหรือสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าไม่มีอะไรเลยแบบนี้สักอันหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นถุงมือไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยแนะนำว่าอย่าแลกมานะครับตัวนี้เพราะตัวนี้มันค่อนข้างจะต้องพึ่งจี้ในระดับหนึ่งเลยนะตัวมันต้องพึ่งจี้ในระดับหนึ่งเลยนะครับนะคือถ้าเกิดจี้คุณไม่พร้อมอาชาจะกลายเป็นตัวที่ลำบากในการเล่นอย่างมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจี้คุณพร้อมแล้วอาชาก็เป็นอีกตัวนึงที่เล่นสนุกครับเนาะส่วนทางด้านของ อีโวเอื้อยนะครับเนาะผมมองว่าถ้าเกิดใครที่แบบยังไม่มีปัญญาอะไรเลยนะครับเนาะแนะนำไปซื้อทางด้านอีโวเอื้อยดีกว่านะครับเนาะเพราะเนื่องจากความสามารถของอีโวเอื้อยนะครับเนาะถ้าเอาไปสู้ตัวตัวกับอาชานี่ผมว่าอีโวเอื้อยมีโอกาสชนะมากกว่านะครับเนาะเพราะด้วยความที่ว่าอีโวเอื้อยมีทั้งแปนยานมีทั้งกับเมืองนะครับเนาะแถมยังมีให้เปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาอีกต่างหากเนาะแล้วก็มีเอฟเฟกต์หมอกด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ปิดเว้นนี้มานะครับเนาะผมยังแนะนำว่าให้เอาเป็น EVO หนูเอื้อยนะครับเนาะส่วน EVO อาชาเนี่ย เอาไว้เป็นตัวเลือกที่2ดีกว่านะครับนะ สำหรับใครที่ ทำเพื่อเอาอาชาโดยเฉพาะก็แล้วแต่นะครับเนาะ แต่ถ้าเกิด คุณทำเพื่ออยากเอาตัวละครไปเล่นนะครับแบบนี้เช่นเป็นรหัสใหม่ผู้เล่นใหม่เงี้ยผมแนะนำเลยนะครับ Evo เอื้อยดีกว่านะครับเนาะ ผมค่อนข้างจะเชียร์ให้เอา Evo เอื้อยมากกว่าเนาะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเนาะ แล้วก็แล้วแต่คนนะครับเนาะแต่ว่าส่วนตัวมองว่า Evo เอื้อยน่าจะ work กว่าโอเคครับเนาะคร่าวๆของอีเวนต์ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับช่วงนี้ก็กำลังปิดเทอมแล้วนะอยู่กำลังช่วงเปลี่ยนถ่ายเนาะระหว่างสอบปลายภาคเข้าสู่ช่วงปิดเทอมเนาะก็จะพยายามรีบๆลงคลิปนะครับเนาะคลิปเก่าๆที่สัญญาว่าจะลงเนี่ยเดี๋ยวมาทำให้แน่นอนครับเนาะแล้วก็คลิปไอเดนเนี่ยก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับเนาะ ช่องของผมเนี่ยทำเป็นทางด้านของเกมเศรษฐีไอเดนนะครับเนาะแล้วก็ในอนาคตเร็วๆนี้นะครับเนาะก็น่าจะทำเป็นทางด้านเกม ROV ด้วยนะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกได้นะครับแต่ว่าขอเป็นเกมมือถือนะครับนะถ้าเป็นเกมคอมอะไรแบบเนี้ยผมยังไม่พร้อมทางด้านอุปกรณ์ทีเนาะโอเคครับประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครจะทำอีเวนต์ก็ขออวยพรให้โชคดีแล้วก็ สุขสันต์วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วกันเนาะ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับราตรีสวัสดี